ดีพีสวัสดีค่ะ ร้าน ดีพีประดับยนต์โรงโป๊ะบางละมุงนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มานำเสนอตัว control พวงมาลัยไร้สายแบบ หก ปุ่มนะคะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะคะ ของมีมาหลายชุดนะคะเพิ่งเข้านะคะอ่ะอุปกรณ์ในชุดมีแค่ สอง ชิ้นแค่นี้เองนะคะ ง่ายกับการติดตั้งนะคะ ปุ่มก็กดง่ายนะคะ อันนี้สำหรับท่านใดที่ไม่มีปุ่มที่ control พวงมาลัยนะคะ แล้วอยากใส่เพิ่มเติมเพื่อความสะดวกในการใช้งานปรับเสียงเพิ่มเสียงหรือว่าปรับตั้งค่าวิทยุนะคะ เราก็เลยเอาแบบนี้มานำเสนอการติดตั้งไม่ยากนะคะ มีทั้งหกหมวดหกปุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็มีชุดอุปกรณ์รับส่งแค่นี้เองนะคะ ต่อสายไฟแค่ สี่ เส้นเท่านั้น ต่อกับอะไรบ้างวันนี้แม่ค้าก็เอามาต่อกับ Alpha No ดี วี ดี ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ สี่ เส้น ไฟ เอ ซี ซี นะคะ คีย์หนึ่ง คีย์สอง แล้วก็กาวแค่นั้นเองไม่ยากเลย ถามแม่ค้าว่าติดตั้งกับรถอะไรได้บ้างนะคะ ติดตั้งได้ทุกรุ่นนะคะ ที่จอรองรับ control พวงมาลัย ท่านใดที่เป็นเครื่องเล่น Android นะคะ รองรับทุกรุ่นอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาปรับตั้งให้ดูนะคะว่ามันตั้งค่ากันยังไงนะสำหรับ control พวงมาลัย เอ๊ะเรามี หก ปุ่มเราจะ เอาปุ่มไหนบ้าง อันนี้นะคะอ่ะแม่ค้าบอกเริ่มเรียนรู้ใหม่ เพิ่มเสียงลดเสียงอ่ะเพิ่มเสียงนะคะแม่ค้าก็กดแล้วก็มากดที่นี่นะคะชึบอ่าสำเร็จแล้วลดเสียงนะคะ จับนะคะจับคู่ง่ายกว่า ง่ายกว่าตัวที่มากับรถซะอีกนะคะ เอาใหม่นะคะ อ่ะ ลดเสียงนะคะ กดเข้าไปทีนึงสำเร็จแล้ว เพิ่มเสียงลดเสียงอ่ะแม่ค้าแล้วปุ่มเนี้ยล่ะปุ่มรับสาย อยากให้เป็นปุ่มปิดเสียงได้ไหม ได้ค่ะลูกค้าเราก็เข้าไปจิ้มที่ปุ่มปิดเสียง แล้วก็จิ้มปุ่มนี้นะคะ จับคู่กันเห็นไหมคะ เราไม่ต้องทำตามปุ่มที่เขาบอกก็ได้นะคะ เลือกตามใจฉันอย่างตัวนี้นะคะ เป็นตัวปิดเสียงเนาะแม่ค้าบอกอยากให้เป็นโหมดแม่ค้าแตะที่โหมด แล้วก็แตะที่ปุ่มนี้ ปิ้ง สำเร็จเรียบร้อยอ่ะ test ดูแค่ สามสี่ ปุ่มนี้นะคะ แล้วแม่ค้ากด home เลยอ่ะมาเพิ่มดูนะคะ อันนี้เพิ่มเสียงนะคะ เห็นไหมคะ เพิ่มเสียงลดเสียง อ่าและแม่ค้าบอกว่าอันนี้ให้เป็นโหมดนะคะแม่ค้ากดทีนึง เห็นไหมคะ เปลี่ยนโหมดไปให้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะมีโหมดของวิทยุเพราะว่า ยู เอส บี เราไม่ได้เสียบนะคะอ่ะทีนี้เจ้าตัวนี้นะคะแม่ค้าบอกให้เพิ่มเป็นปิดเสียงนะคะ กดทีนึง เห็นไหมคะ มันขึ้นกากบาท กดอีกครั้งหนึ่งมันก็มีเสียงเห็นไหมคะ ต่อง่ายๆกับ หก ปุ่มท่านเลือกได้ดั่งใจเลยว่าท่านจะให้เป็นอะไรก็ได้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันสามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีเคอรี่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะใช้ถ่านนะคะ ลูกค้า ส่วนเจ้าตัวชิ้นนี้รับตัวส่งนะคะ ก็จะใช้ไฟของรถนะคะ ตามหลังวิทยุเลย ส่วนตัวรับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถ่านอยู่ข้างในนะคะ ใช้ได้นานเหมือนกันกว่าจะเปลี่ยนแต่ละครั้งนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ